เริ่มสนุกแล้วครับทีต่อทีครับ โอ้โหหนึ่งสองเข้าไป
โอ้โห
แม่โอ้ยไม่รอดไม่รอดครับชุดนี้ขามุมหรือเปล่า
โอ้ย
แม่ทั้งเติมทั้งหมัดทั้งศอกครับเอาแล้วครับ หนีไม่ออกก็รับก่อนครับพลิกออกพลิกออกมาได้ไหมครับ หยกพยัคฆ์คุณพิเชษ
อยู่ในช่วงวิกฤตครับหยกพยัคฆ์เอาสับด้วยศอกขวาคืนครับโดนศอกขวาที่หนึ่ง หายมึนหรือยังครับยังกรรมการแยกออกมาโอ้โห อีกหนึ่งนาทีนะครับ ยังยืนหยัดอยู่ได้เอาละครับเริ่มจะฟื้นมาบ้างครับหยกพยัคฆ์
มาเกมปะทะเข้าไปนะครับทางด้านของเบิร์ดเดย์ทั้งหมัดทั้งศอกนะครับตอนนี้มาเติมเกมลุกได้แบบต่อเนื่องครับโอ้โหต่อยตัดลำตัวก็ไปทิ้ง
โอ้โห
แม่มีต่อย ขั้วหัวใจต่อยชายโครงด้วยครับเบิร์ดเดย์ เอาครับเปิดหัวยกนี้ถือว่าทำดีครับ ดูว่าหยกพยัคฆ์ฟื้นหรือยังครับอ่าครับตบซ้าย ตบเขาก่อนนะครับแต่ว่าตัวเองนั้นโดนถึงกับซึมเหมือนกันครับ ครึ่งกว่านาทีที่ผ่านมาป้ายหน้า ดันไว้ตีได้ไหม ช่วงท้ายๆเอาละครับ ระวังศอกด้วยครับระวังศอกด้วยใครจะงัดใครคีบ คีบอย่างนี้คีบอย่างนี้กรรมการบอกตีไม่ได้ครับแยกก่อนครับ
เริ่ม แม่บอกรุกเหมือนเดิมตอนนี้กลับมาชกเกมรับแล้วคุณเป๊กกี้ให้หยกพยัคฆ์เป็นฝ่ายเดินบ้าง
จังหวะ มาต้องปรับยุทธวิธีนะครับแบบทีมงาน ของแคมป์สอนสมัยครับ มาตอนนี้ก็ท่ามกลางความกดดันนะครับ ทางด้านของหยกพยัคฆ์ ก็พยายามจะเติมเกมลุกให้เต็มที่เลยทีเดียวเอานี่ครับ เบิร์ดเดย์นี่จะปลดล็อก คู่แรกได้ไหม
ติดตามดูครับ ก็ต้องถามหยกพยัคฆ์ครับยอมง่ายๆหรือเปล่าครับ อ้าวครับมีเถียงมีโต้ ดูเหมือนจะเริ่มฟื้นแล้วครับ ปลายยกที่ผ่านมาโดนไปชุดใหญ่ครับแงะออกมากรรมการ ลากมากลางเวทีครับอ้าวเดินเร็วขึ้นแล้วครับ สถานการณ์กดดันไปที่หยกพยัคฆ์แล้วนะครับ แหมตั้งกำแพงหน้าไว้ต้องดิ้นให้ออกครับ มีศอกปักอีก
เวลาผ่านไปหนึ่งนาทีเศษๆนะครับ ยังไม่ชัดครับหยกพยัคฆ์ยกที่แล้วนั้นแพ้ชัดนะครับแต่ว่ายกนี้เอาขาลื่น ต้องทำให้เห็นทำให้ชัดเพื่อจะไปลุ้นยกห้าแล้วครับ เกาะมาตี เบิร์ดเดย์แม่ได้ยกสามแล้วกลับมาคุมเลยครับ ต้องคุมให้อยู่นะครับ บิดออกมาครับ ยังแข็งแรงอยู่
เบิร์ดเดย์ยัง everyday อยู่
อ่า
ฟิตทุกวันช่วงนี้เอาดูครับ
อ่า
กับ ปรับยุทธมาเป็นมวยตั้งรับนะครับเบิร์ดเดย์ ขณะที่หยกพยัคฆ์ทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้ เติมเกมลุกเข้าไปแล้วครับตอนนี้หยกพยัคฆ์เร่งใหญ่เลย
อ่าครับควบแล้วนะครับ ต้องทำเวลาครับโน่นด้านล่างครับ ทีมงานสอสมหมายครับฮะ
หยกพยัคฆ์ โป่งป้าขึ้นมาเอาละครับพยายามจะมัด เบิร์ดเดย์ขวางไว้ล็อกไว้ครับ เผาเวลาไปทีละนิดละนิดครับ รอระฆังหมดยกสุดท้ายครับ
อ่ะแต่ว่ายังมี ลูกเพียรพยายามอยู่นะครับหยกพยัคฆ์ แม่มัดไว้อย่างเดียวแล้วครับเบิร์ดเดย์ ล็อกไว้แน่นๆครับไม่อยาก อยู่ห่างแล้วนะครับ
อ่า
คนหนึ่งอยากให้เวลาหมดเร็วๆคนหนึ่งอยากยืดเวลาออกไปครับ
<laughs>
โดนไหม รับหมัดมาดีหรือเปล่าครับหยกพยัคฆ์ต่อยับสวนจิ้มลำตัว อืมเด้งสักทีนึงครับ
วันนี้มาแข็งแรงนะครับ
นักมวยมุมแดงครับ นั่นก็คือผลงานของเบิร์ดเดย์สอนฤมลครับ
ปลดล็อกสำเร็จครับ
รายแรกครับที่ได้รับการชูมือ